ต่อเนื่องกับประเด็นร้อนกรณีความเสียหายที่เกิดจากบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป นะคะล่าสุดตัวเลขกลมๆที่มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเนี่ยมากกว่า 5,600 คนนะคะแล้วก็ตัวเลขมูลค่าความเสียหาย 1,611 ล้านบาทขณะที่ข้อมูลการยึดทรัพย์ของเจ้าหน้าที่ได้เบื้องต้นยังอยู่ที่ 225 ล้านบาทเท่านั้นนะคะขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดกรณีปรากฏคลิปเสียงเรียกค่าดูแลจากบอสดิไอคอนกรุ๊ปพูดภาษาชาวบ้านก็คือคลิปเรียกตบทรัพย์นั่นเองนะคะล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะบิ๊กเต่าค่ะท่านเรียกประชุมหารือแนวทางในการตรวจสอบคลิปเสียงดังกล่าวแล้วค่ะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะได้เรียกประชุมย่อยคณะทำงานเพื่อหารือแนวทางการตรวจสอบคลิปเสียงจากโทรศัพท์ของบอสพอลนายวรัตน์พลวรัตน์วรกุลค่ะหลังจากคนขับรถของบอสพอลติดต่อส่งมอบโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง เครื่องนี้บอสพอลใช้ในการบันทึกเสียงเวลามีคนโทรมาข่มขู่ขอเรียกรับเงินซึ่งก็ทราบว่ามีทั้งเสียงของเหล่านักร้องเรียนและนักการเมืองรวมอยู่ในมือถือเครื่องนี้ด้วยก่อนการประชุมค่ะบิ๊กเต่าท่านเปิดเผยว่าอยู่ระหว่างเร่งดำเนินคดีนี้ยืนยันจะทำให้เร็วโปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้ส่วนข้อมูลต่างๆที่ได้จากเพจ Facebook กลุ่มที่ให้การช่วยเหลือประชาชนต่างๆเรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่ามันก็มีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อมูลที่ไม่จริงขอให้ตำรวจได้ทำงานกันก่อน ส่วนเรื่องของการตรวจสอบมือถือของบอสพอลเครื่องแรกเนี้ยเปิดข้อมูลดึงข้อมูลออกมาแล้วเครื่องที่2เนี่ยกำลังดำเนินการรอก่อนนะคะยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่หนักใจถ้าสาวโยงเกี่ยวไปถึงใครจะสูงแค่ไหนก็ไม่มีละเว้นค่ะ
ยืนยันว่าเดี๋ยวเราจะทำทุกอย่างอย่างให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็โปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้นะครับ ข้อมูลต่างๆที่ได้จาก เพจต่างๆ หรือกลุ่มที่ช่วยเหลือประชาชนต่างๆ เนี่ย ยังยืนยันว่าจริงบ้างไม่จริงบ้างนะแต่ยังไม่อยากจะไปกล่าวว่าใครไม่จริงหรืออะไรไงขอให้ดูเจ้าหน้าที่ทำงาน นะครับ ขอให้ดูท่านผบ.ท่านผู้จัดการนะครับ ท่านผู้ช่วยนะที่ดูเรื่องนี้นะครับ ที่มาให้ข้อมูลเนี่ย อันนั้นจะได้ข้อเท็จจริงที่จริง ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงทางนะครับ ไปซ้ายไปขวาก็ไม่รู้นะครับ
ส่วนจำนวนผู้เสียหายทั่วประเทศที่เข้าแจ้งความระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะพบว่ามีผู้เสียหายกว่า 5,600 ราย มูลค่าความเสียหายรวมประมาณ 1,600 ล้านบาท เบื้องต้นอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหารวมมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 225 ล้านบาทค่ะส่วนข้อมูลล่าสุดเรื่องของการสอบปากคำนะคะตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายไปแล้ว 2,963 ราย มูลค่าความเสียหาย 183 ล้านบาท ขณะที่เมื่อวานค่ะ คุณกันจอมพลังนะคะหรือนายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชก็ได้พาผู้เสียหายคดีดิไอคอนกรุ๊ปกว่า 200 ราย เข้าปรึกษาที่สภาทนายความนะคะเพื่อที่จะเตรียมยื่นฟ้องคดีแพ่งกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปกรณีนี้เนี่ยในทางคดีอาญาเป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการนะคะแต่สำหรับคดีแพ่งผู้เสียหายอาจยังไม่ได้ดำเนินการหรืออาจไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรคือก่อนหน้านี้ค่ะสภาทนายความก็ได้แจ้งความประสงค์ว่าพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายทุกรายที่ยื่นฟ้องคดีแพ่งช่วยฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อให้ผู้เสียหายได้ทรัพย์สินคืนนะคะซึ่งจะมีการฟ้องร้องเป็นกลุ่ม ทีนี้ถ้าว่าผู้เสียหายรายใดคุณมีทนายความอยู่แล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายความดำเนินการขอให้ผู้เสียหายได้เตรียมเอกสารตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าคุณตกเป็นผู้เสียหายได้อย่างไรเข้าไปรู้จักกับธุรกิจนี้ได้ยังไงมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ก็แนะนำว่าให้รวบรวมข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดเพื่อความสะดวกในการยื่นฟ้องค่ะ